สวัสดีครับ ผมมุ้ยฟาดเรียบเจ้าเก่านะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ในโครงการ SlynBoth 90 Day Challenge นะครับ มาลองดูกันครับว่าผมจะลดน้ำหนักได้กี่กิโล อ๋อแต่ก่อนอื่น เดี๋ยวขอลองไปใส่กางเกงตัวแรกมาให้ดูนะครับ
คือเจอมุ้ยครั้งแรกอะ ตกใจมากครับ คือผอมลงเยอะและอีกอย่างแบบดูสดใสขึ้นเยอะเลยครับ
โหนี่ไม่ได้เจอมุ้ยตั้งนานนะครับไม่เชื่อเลยว่ามุ้ยจะทำได้นะครับผมเพราะแต่ก่อนมุ้ยนี่เป็นคนกินเก่งมากโอ้โหยอมใจจริงๆเลยครับ
การลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับ กับเคล็ดลับง่ายๆครับ หนึ่ง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ สอง ควบคุมปริมาณอาหารให้เหมาะสมนะครับ และ สาม กินตัวช่วยดีๆ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสลินโบ๊ทครับ ตอนนี้นะครับผมลดน้ำหนักไปได้แล้ว สามสิบ กิโลนะครับภายในเวลา เก้าสิบ วัน ต้องขอบคุณโครงการดีๆจากสลินโบ๊ทนะครับที่ทำให้ผม ได้ร่างกายที่แข็งแรงกลับมานะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจต่อไปแล้วครับ ผมทำได้นะครับ พวกคุณก็ทำได้ครับ ขอเพียงแค่เริ่มครับ ขอบคุณสลินโบ๊ทไปด้วยนะครับ